หัวเลยไอ้เหี้ยเอ้ยมานี่ เล่นอะไรเยอะแหละ ความหวังหมู่บ้านนะเว้ย
อืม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 
โอ้โห ครับ <laughs> จบจบไป
เออ
<laughs> อะไรวะ
สติแตกไอ้เหี้ย
ตีแตก
บอกเลยไอ้เหี้ยกูไม่เอาแล้วไอ้เหี้ยแรงเลิงเหี้ยอะไรเนี่ยแบบ ปัญญาอ่อนนี้
ตลาดล่าง
ไอ้เหี้ยมาขนาดนี้เลยสารหันโปแม่ง
<laughs> โคตรจอกไอ้สัส
เอาเหรอ
ไม่เอาไม่เอา ไอ้แล้วบิดเล่น ดี พี เอส ตัวอะไรได้บ้างวะ
โอ้โหเหี้ยแล้วเป็นริปเปอร์ไอ้เหี้ย
เอ้ยชุดเท่ว่ะ
เจ
หืม
พี่ฝากทีม
<laughs>
เออ
ซ้ายไอ้ตรงข้างล่างข้างล่าง ไอ้นั่นครึ่งหลอดแล้วเมอเมอครึ่งหลอดแล้ว
เฮ้ยไอ้เหี้ยฮันโซข้างบน เมอร์เมอร์หรือกู
เมอเมอนั่นไงเมอเสียอะไรปะ
นี่ไงกระแทกให้แล้วเอาดิ
อีกทีนึงขออีกทีนึงเออ
เอา
อาณาอาณาได้ไหมอาณาได้บอ
โอ้ไม่ได้มันโอ้ยโอ้โห
กูได้วะ
ไอ้เหี้ย
บอกเลยว่ากูได้
โซน่ากูเออเออ พอแล้วพอแล้ว
มันต้องเอาให้สุดนะมันต้องเอาให้สุดไอ้สัส
กลับมาอ้าว
กลับมาสิ ไอ้ลิงเหี้ย
ไอ้เด็กเวรเลย
ใครคือลิงเฮียวะ
ลิงเหี้ยคืออะไรอะ
ข้างบนข้างบนข้างบน
ข้างบน นี่สิจ๊ะ
พาร่าปะ
โอ้โหเพียบเลยค่ะ
เฮ้ยอย่าไปดิ destination ไอ้สัตว์มึงเป็น support
support ไง
ฮิวกูด้วยฮิวกูด้วย
กูนึกกูนึกว่ามันมาตัวเดียวตอนแรกอะไอ้เหี้ยช่วยด้วย
support support ฝั่งมันโอ้ยโอ้ยวีโด
ใครก็ได้เพิ่มเลือดให้ข้าที
เอ้า เพิ่มให้แล้วแต่ไม่เพิ่มชีวิตให้กูเลย
เชี่ย
อือไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวแล้ว
อะไรอ่ะไอ้เหี้ย
เฮ้ยโอ้โห วีโดอ่ะ
วีโดกับฮันโซ
วิดีโอเม็กโซ
แปลว่าอะไรวะ
อุ้ยโอ้ยเชี่ย
ไม่รู้อะเรียบร้อยหัวแตก
ไอ้ระบิดเล่นลิงได้วะ
นี่เราก็อยู่อินไม
แต่บิดเล่นลิงได้
ไอ้บิดเปลี่ยนเป็นลิงดีกว่าไปเก็บฮันโซกับวีโดที
กูเนี่ยแหละ
ลิง
กูเนี่ยเล่นลิงได้โหด
ตัวไหนวะ
เล่นได้ไหม
ที่สุดใน world แล้วบอกเลยว่ากูเนี่ยแหละไอ้สัตว์ไอ้แม่ง
เออเอาดิ เอ้ยเอ้าแฮมใครอะ
เอายังไงลูกเอานี่ แฮมเราแฮมเราแฮมเราเนี่ยแหละ
แฮมใคร <laughs> เออนี่ไง support เป็นไงล่ะไอสัตว์
support นี่อะไรอยู่แนวหน้าขนาดนั้น
โอ้ยหลังแตกค่ะ
เรียบร้อย
กูฆ่าไปสองตัวแล้วเนี่ย
มันไม่มีใครซับมึงอีกทีนึงไง เฮ้ย เราต้อง contest หรือเปล่า
เขาเล่นกูเป็นดี พี เอส นะเว้ย โอวัตเวิร์ครับอ่ะ
ไอ้เหี้ย
โอ
ตำแห้น่งมึงคือ
ย
ดาวเฮียอะไร
อะไรวะน่ะ
ดึงดาวเหรอดึงดาวเหรอ
เอามันดิ
มีใครบ้างวะใน point เรียบร้อย สวยแท้ๆ
ลิงลิงโอ้ยเฮียตายคู่เลยสัตว์
เฮ้ยอะไรวะ
ศพเด็ก
โอ้ย
มาก่อนไว้เพื่อนมาเฮียกูกระโดดไปแล้ว
โดดเหวไปเออโดดเหวไปเลยไม่
อเวนเจอร์อินฟินิตี้วอร์
ไม่เสียเวลา ไม่เสียเวลา
เฮ้ยเรายังได้อยู่ไหมนะ
ได้อยู่ได้ได้
ไปทางไปทางไหนดี
ทางที่ใจต้องการพี่
นี่
แปลงมาแล้วไอ้
ไอ้สัตว์เอ้ย
รอด้วย
โอ้ยทำไมเลือดทำไมมึงอย่างนั้นกันเยอะแยะจังวะน่ะ
โดนไฟสไตร์ไง
เออได้หนึ่งตัวเนี่ย
เหี้ย
มาแล้วกูจะบาวลิงทูบีแล้วไปแล้ว
ใครมันอยู่ในพอยต์ตรงกลางวะน่ะ
โอ้ย
เออเอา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 
ไอ้เหี้ยสามแท้งไอ้สัตว์
เราหรือมัน
อ้าว
เหลาเนี่ยนะ
เอาสามแทงใครเป็นวะใครแทงอีกตัวหนึ่งอ่ะ
เฮ้ยสามครั้งเลยเหรอ โอ้
แล้วเป็นเมนแท้งด้วยไอ้ไรฮาร์ดเรา
ย
เอามันดินั่นน่ะ
นี่กระแทกแล้วเออ
อืม สัตว์
เอาคุณนึกว่าแล้วบิดเล่นลิงไงล่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ถ้าเรื่องก็โดนแย่
ว่ามันเล่นดีจังวะ
เสียเสียเสีย
เอาไอ้เหี้ยไอ้สัตว์กูน่าชมเลยหน้าหนังเหี้ยไอ้สัตว์
อ้าว
โว้ยเอ้ย
สติแตกแบบ
ทำไมมึงรีบปักเสาอ่ะ
เออปักเสาวายุไงเคยดูว่าหนังไทย
นั่นปักษาไอ้
เฮ้ยเอาเอาก้นแล้วทำไมไม่มี damage วะ
โอ้ยโอ้ย
ริปเปอร์มาริปเปอร์นี่ไงนะเป็นไงล่ะ
เฮ้ย สุดยอดใครติดแถบเสียชีวิตวะน่ะ เฮ้ย โอ้โห
โอคามิโอใครวะข้างหลังข้างหลัง เออคามิโอฆ่าคามิโอดิ
อาคาเมลเออ
ไหนวะ
เออคามิโอเออเป็นสแตนลีย์ไอ้สัตว์คามิโอไอ้เหี้ย
เออเถอะ กดอีโมดเลยแล้วกัน
เหี้ยเอ้ย
สัตว์สติแตกไอ้เหี้ย ไอ้เออ อืม ได้นะ
เอสใช่ไหม
สามแทงโอเคอยู่เพราะพี่กับพี่ก็ถือว่าเป็น ดี พี เอส ย่อมย่อม
หืม นี่เห็นย่อมย่อม
<laughs>
ถามขาด ดี พี เอส ใช่ไหมไอ้เหี้ยกูก็ ดี พี เอส นี่หว่า
ก็ได้อะดิ
มันเปลี่ยนไปไหนไม่ได้ด้วยไอ้เหี้ย
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้ไม่มี ดี พี เอส นะ <laughs> เอาไม่เอาวีโด
ไม่ไม่วิดีโอมันต้องยิงให้เด็ดขาดกว่านี้
เหี้ยเอ้ย
เออรู้กัน
นี่ไงมันมีมันมีไอ้ตึกเนี่ยตึกตึกโปรดเขาแหละไอ้สัตว์ฝั่งนู้นก็มีวิดีโอไหม
จัดเลย ไหนวะตึกปลด
เดี๋ยวกูโดดไปหา
โอ้ยเฮียระเบิดกู ไอ้แห้งไอ้สัตว์
อ่ะเดี๋ยวกูจะพุ่งไปอ่ะกูจะกระโดดไปอ่ะรอโลมัน
มาไว้หน่อย พุ่งไปไหนอะ
พุ่งไปหาวิดีโอมันดิครับ
ใครโดนเฮียอะไรอยู่ตรงไหนวะเนี่ยกูไม่เห็นใครเลย เออข้ามมันไอ้เออเฮียเอ
โอ้โ
อสุด
เอา
ห
ยอดสุดยอด
มึงก็ได้เมอร์ซี่ไอ้เหี้ย ฮิวหน่อยจ้า
เฮ้ยไอ้เฮียไอ้เฮีย
กูเอาเองเดี๋ยวกูเอาเอง แล้วบิดกันไว้เออ
ฆ่ามันเออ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 
ไอ้ยึดแม่มึง
โอ้โห
โลอะไรเหี้ยอะไร
พีเอ็มอย่าตีมันพีเอ็มพีเอ็มอย่าตีมันตอนที่มันใส่บาเรีย
โอ้ย
เรียบร้อย
อยู่ไม่ได้ครูดาว
ชั้นสอง
เซฮายมาว่ะ
เราอยู่กันนะสองคนอ่ะรักกันดีๆนะไอ้นานนะ
ไปกอดกันขนาดนั้นวะน่ะ
บอกตำแหน่งวิดีโอเมคไอ้ยึดแม่มันเจอกูแล้วสัตว์
เออแล้วเอามึงจะ <laughs> คนเงี้ยนะ
ไหนวิดีโออยู่ไหนวะ
โอ
อยู่ตึกขวา
้ยเหี้ยเอ้ย
โอ้ย ไอ้เหี้ย
อย่าร้องโอดควรดิวะ
โอ้ยช่วยด้วย
เห็นละ
ไอ้เมอร์ซี่นี่ก็ฮิวจังเลยแม่
เออฆ่ามันฆ่ามัน
ถ้าบ่ได้
ขอหิ้วหน่อยจ้า
ไม่มีใครอยู่ค่ะ มีพระอยู่
ฮิวนะ
ไปเร็วลักกี้ไป
โอ้โห
เอ้ย
เออ
เอาแม่ไอ้เหี้ยเอาแม่ไอ้เหี้ย
ไปด้วยไปด้วยเด็กเวน
ไปตายเลยไอ้สัตว์ไปตายทุกตัว
วิดีโอเปลี่ยนแล้ววิดีโอเปลี่ยนแล้วผมเปลี่ยนแล้ว
ใครดีวะ
นินโนบาวลิงตูบีแม่งเลย
เอาบิกิต้าก็ได้ มันแฮมมันแฮมอีกแล้วมันไฟเดอะโฮ
โอ้ยล้อ้
โอ เอาแล้วฆ่าตัวตายน้ำเหี้ยอะไรวะน่ะ
กดล้อมากูคนเดียวเหรอเนี่ย
เหลือข้าอยู่คนเดียวแล้วมาต้องฟักเกอร์ เคยเห็นร่วงสี่ป่ะล่ะ
ดีบอนวูฟนี่วูฟเล่นริปเปอร์ได้
เอาเลย
โอ
ไหม้
ย
ไอ้เหี้ยติดแทบไอ้สัตว์เอ้ย ค่าสองแล้ว
เปลี่ยนดิ เปลี่ยนเป็นริเฟอร์ดิ
แล้วกูอยากเห็นมึงปวดหลังอ่ะ
ปวดหลังคือแล้ววะ
คนปวดหลังนี่จะเป็นพี่เปล่า
เป็นที่อะไรล่ะฮะฮะ
ซ้ายซ้ายใกล้
เอาจังดีกว่า
โอ้ยกระแทกกูจังเลยไอ้เหี้ยกูไม่ใช่หีนะไอ้สัส
ไอ้จังลงไปในพอยต์แล้วลูก ไอ้เลิฟทีเมทอะไร
เลิฟทีเมทอีกไอ้เหี้ย
มันจะอาก้นหรือเปล่า
น่าจะใช่
เอ้ยกูมีฮัมเมอร์ดาว
โอ้ย โอ้ยล่วงไอ้สัตว์ โอ้ยอย่า
แม่งชุบริปเปอร์ว่ะ
โอ้ยไปเรียบร้อยดิมันวูฟเปลี่ยนเลย ดิเปอร์หน่อย
เฮ้ยเย็ดเขี้ยวเย็ดเขี้ยว
เออไปไปไป
ฮิวด้วยอ้า
ไม่มีคนอยู่ว่ะ
โอ้ย โอ้กูสายยิงจังไทย
เหลือใครวะเหลือใครวะ
ผมอยู่
เหลือเหลือเออ
โอ้โห
โอ้โหเฮียจิตใจมนุษยโลกไอ้สัตว์
เละเทะ
โอ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย
เอ็มอย่าเพิ่งเข้าไปมาหาผมชิบหายแล้ว
โอ้ เอาพอยไม่ใช่ของเราเหรอวะนะเพิ่งเล่นเพิ่งเห็น
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไอ้สัส
เร็ว
มาแล้ว
โอ้
ใครอยู่ข้างในปะ ไลฮาร์ดไอ้สัส โหยมันอยู่กันเยอะมากเลยเอ้ยอย่าก้นนะอย่าก้น
เออเทนคุณภาพอยู่
อ้าว
เออสวยสวย เฮ้ยแฮมเมอร์
แฮมเมอร์ดาวควยอะไรแล้ว
เออเออแฮมแฮมแฮมมาแฮมกลับไม่โกง
เออมาดิไอสัตว์มาดิมา อันนี้ไม่กลับไม่ไม่โกงเอ้าทำไมลอยวะไอ้เหี้ยเออฆ่ามัน
ซาเลียซาเลียหน่อย จังจังเลยจัง
นั่นน่ะ
ใครคนวะ
เฮ้ยข้างหลังริปเปอร์ เอออะไรล่ะ
โอ้โหโหดจริงๆ
เหี้ย
นี่เป็นไงดูมุมขวาบนด้วย
<laughs> ดูทำไมวะ
ธรรมดาที่ไหนแล้ว
โอ้โห
โอ้โหไอ้สัตว์เลย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยถ้าแพ้นะไอ้เด็กเหี้ย
ไอ้เหี้ย
เออฆ่ามันฆ่ามัน
โอ้ใจมันได้
โอ้ยเหนื่อยยิ่งหายเลยตัด ปวดหลังยิ่งหาย
ยังยัง
โอ้ยเต็มหัวเลย
เอาเออ
มาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
แล้วมาแล้วโอ้โหโอ้โหโอ้โหความเดือดความเดือดต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะบุกมาขนาดนี้
แน่มันแน่
ซ้ายมือ
ริปเปอร์ตุ๋ยริปเปอร์ตุ๋ย
ใครพุ่งกลับมาวะเดี๋ยวก่อน เออสวย เอ้ยโอ้โหแม่งไอ้นี่พอดี
จังข้างบนจังข้างบน จังลงไปที่พอยอีกแล้ว
Start the engine ต้องมีคนตายทั้งหนึ่งศพแล้วล่ะจริงๆเออ
เมอเมอจะชุบไหมเมอไงต้องคิดแล้วเมอคุณต้องคิดแล้วครับคุณเมอร์ซี่
เฮ้ยเอ้ยอองอองออง
เอาเมอร์ซี่หน่อย
เออเทคโนโลยีไปดิเออไปดิ
จังแรดอยู่ตรงนู้นน่ะขวาหน้าหน้า
ขวาขวา
อ่าเห็นแล้วเห็นแล้ว
ขวาอ่ะเนี่ย
หนีหนีแล้วถอยแล้ว
ถอยก็ถอยก็ตาม
ซ้ายมา ริปเปอร์ออน
พีเอ็มไปไหนพีเอ็มกลับมา
ริปเปอร์โดด
ตายเหี้ย
ได้คุยอะไรไอ้สัตว์
ปวดหลังที่ผายเลยแต่ได้แบกทีม
เหี้ยอะไร
มานี่เออ เออไปวิวเอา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 ก็ได้
เหงาเออเอาเอาเขาหน่อยเอาเขาหน่อย
เออแฮมเอามาให้หมดไอสัตว์ชิบหายแล้วเป็นไงล่ะเอาใครมาอีกอะลักกี้ยาลักกี้
ใครวะ เมอเมอ เมอเมอเมอ
ไอ้เหี้ยลักกี้เหี้ยอะไรเราโอ้โหตัดภาพแม่งมาเลย
ลักกี้ไม่ได้ไอ้เหี้ยเราตึงเลยไอ้เหี้ย
อ่าไหนดูดิแรงเท่าไหร่
เออ ชนะได้ไงวะ
แรงน่าจะประมาณสัก
อ๋อแรบบิด
ไหนเพิ่งออกนะอย่าลืมนะขอดูหน่อย
พันพันกว่ากว่า
เพราะเดมอนวูฟมึงดูชุดมันด้วย
นี่อะเดมอนมู
หวาน
เฮ้ย
ธรรมดาที่ไหน
มาแล้ว เจจุดนัดพบเลยบนนี้
<laughs>
นี่นะคามิโอ อีกตัวไหมน่ะ
ได้อะแต่ว่ามันไม่ใช่จังหวะนั้น